ทุกวันนี้อย่าบอกวันนี้ตื่นตี 3เหมือนเดิม
วันนี้ไม่ค่ะ เพราะวันนี้น้องเข้าแคมป์ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
คุณแม่ได้พัก
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้น้องสกายเป็นตัวแทนของทีมไทยแลนด์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ฮะ
สำหรับ CH Southeast Asian Age Group การแข่งขันว่ายน้ำ
ค่ะ อืม
ของรุ่นเยาวชนค่ะ
โอ
ครับ
ว้
้
ใช่ค่ะ
าว
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้จะแข่งแล้วก็มีเนี่ย Southeast Asian มี
อ่า
เวียดนาม
อ่าเอเชียตะวันออกเฉียง
ค่ะ
มีใช่
ใต้
มาร่วมการแข่งขันนี้กัน
ค่ะใช่มาร่วมกัน ใช่ค่ะแล้วน้องก็ได้เป็น
โหเก่งมาก
ตัวแทน
ตัวแทนแล้วค่ะใช่
โอ
ว้า
ตอนนี้ก็ไป้
้
ว
เก็บตัวแล้วค่ะ วันนี้ไปเก็บตัวแล้วใช่
อุ้ย
ตื่นเต้นมากเลยเป็นครั้งแรกที่จะมีไทยแลนด์แปะอยู่ที่หมวกว่าย
เก่งมากลูก
นี
ว้าว
น้ำตื่นเต้น ตื่น่เต้นมาก
ซึ่งคุณแม่ไปเชียร์ด้วย เราไปเชียร์ได้ด้วยได้ไหมที่ไหนคะ
ไปค่ะ ใช่ค่ะศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ที่สระว่ายน้ำ ABAC แคมปัสสุวรรณภูมิค่ะ
อ๋อ
ไกลหน่อยใช่ค่ะ
ใครอยากจะไปเชียร์ก็ไปเชียร์น้องสกายได้
ได้เลยค่ะ ไปเชียร์ทีมไทยแลนด์ค่ะ
เนาะ
ใช่ค่ะ
ทั้งทีม
ทั้งทีมเลยค่ะ ใช่
ซึ่ง